สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก นิยายเสียงวันนี้เรื่อง หมาเฮ๊ด ดูแล้วเสียวเสียว เขียนโดยเจ้าป่าคลาทม ให้เสียงโดยแหม่มเจ้าป่าค่ะ โจหนุ่มลูกครึ่งอังกฤษ อุ้มแมวสีขาวพันธุ์เปอร์เซียขนยาวหายเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ที่อยู่รั้วติดกัน เพื่อเอาไปอวดเก๋เพื่อนนักเรียนสมัยเด็กๆ โจยืนเงียบๆมองดู เก๋ที่ใส่ชุดสบายๆกางเกงขาสั้นกับเสื้อกล้ามเอวลอยทำให้เห็นผิวพรรณที่ขาวผ่องเปล่งประกาย เธอกำลังเล่นกับหมาขนปุยโดยที่ไม่สนใจเขาแม้แต่น้อย สะบัดผมไปมาทำให้เธอดูเซ็กซี่ เก๋เงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มที่ยืนจ้องเธอตรงหน้า อ่ะโจ มายืนเงียบๆมีอะไรเหรอ โจเอาลูกแมวมาให้ดู แมวเปอร์เซียน่ะเก๋ชอบไหม สวยดีอ่ะ แต่เก๋ไม่ค่อยชอบแมวเท่าไหร่ เก๋ชอบหมามากกว่าเธอก็ยกหมาน้อยขนปุยขึ้นมาอุ้มประจันหน้ากัน โจรู้สึกเสียหน้าเล็กน้อยแต่ก็เก็บอาการ โจก็ไม่ค่อยชอบแมวเท่าไหร่หรอก อุ้มมาให้เก๋ดูเผื่อเก๋จะชอบ เพราะผู้หญิงก็ชอบกัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโจจะเอาไปคืนพี่สาวนะ แล้วเก๋อยากได้หมาไหมล่ะที่บ้านพี่มีเยอะเลย อยากได้สิ แล้วอยากได้พันธุ์อะไรล่ะที่บ้านพี่เขาเลี้ยงหมาเยอะแยะเป็นฟาร์มเลยล่ะ โจก็พยายามเอาใจเก๋ พันธุ์อะไรก็ได้ที่ฉลาดแต่ต้องตัวใหญ่ๆนะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้โจจะมารับไปดูหมาที่บ้านพี่สาวนะ ได้ตอนเที่ยงนะ แล้วเก๋ก็นั่งหยอกน้องหมาของเธออยู่กับพื้นหญ้าปล่อยให้โจนั่งอุ้มแมวมองเธออยู่อย่างเงียบๆทำให้เขานึกถึงภาพสมัยเด็กๆที่เล่นไล่จับกับเธอสนามหญ้าตรงนี้ ได้กอดได้หอมกันเป็นประจำมันเป็นความรักของเด็กๆแต่มันอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดมา บ่ายวันต่อมาเก๋กับโจเดินเข้ามาในบริเวณบ้านหลังใหญ่ ที่มีกรงหมาหลายกรงตั้งอยู่รอบบ้าน เสียงเห่าของสุนัขหลายตัวต้อนรับแขกแปลกหน้า โอ้ย พวกแกจะเห่าทำไมวะ ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอเงียบเดี๋ยวนี้ เสียงโจเอ็ดพวกมันก็เงียบเสียงเพราะคงคุ้นชินกับโจแล้ว โจจึงพาเก๋ทัวร์ดูหมารอบๆบ้าน โอ้นี่หมาเยอะมากเลยนะโจเป็นฟาร์มนะเนี่ย ก็ใช่แล้วไง แต่ถ้าญาติอยากได้พี่เขาก็ให้ฟรีนะ ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องซื้อ พี่สาวโจแกรักหมามากแกเลี้ยงไว้เยอะ เดี๋ยววันนี้เราไม่ต้องรีบกลับนะ เพราะวันนี้พี่บอกว่าจะมีน้องหมามาเข้าเรือนหอน่ะ เก๋ทำหน้าฉงน คืออะไรอ่ะหมาเข้าเรือนหอไม่เข้าใจ โจกลับขำเบาๆ เขาจะผสมพันธุ์หมาครับคุณเก๋ เก๋ก็อยากดูเหมือนกันเพราะไม่เคยเห็น เอาถ้างั้นเราก็เดินไปดูหมาแล้วเลือกหมาไว้ก่อนนะ ทั้งคู่เดินวนไปวนมาหลายรอบ จนเธอต้องมาหยุดอยู่ที่กรงหนึ่ง ชี้ไปที่หมาสีขาวตัวใหญ่ เอาตัวนี้แหละโจ ชอบตัวนี้แหละ แหมเข้าใจเลือกนะ ตัวนี้ดีมากเลย ลองเอามือให้มันดมสิ ดูซิว่ามันจะชอบเก๋ไหม เก๋ยื่นมือเข้าไปในกรง มันมองหน้าเธอแล้วก็แลบลิ้นเลียที่นิ้วของเธอ จนเธอตกใจ อุ๊ยจักกะจี้ เอาตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ มันชื่ออะไรนะโจ อ๋อมันชื่อไอ้ขาวอะขาวเหรอ น้องโจ น้องเก๋มาทางนี้ถึงเวลาผสมแล้ว เสียงพี่สาวร้องเรียกมาจากอีกมุมของบ้าน ครับพี่ครับพี่จะไปเดี๋ยวนี้แหละ โจเดินโอบไหล่เก๋ไปหาพี่สาว เห็นเจ้าของหมาตัวเมียกำลังปล่อย ให้มันเข้าไปในกรงหมาตัวผู้ ที่อยู่ในท่าเตรียมพร้อม ทันทีที่กรงปิด หมาตัวผู้ก็กระโจนขึ้นคร่อมหมาตัวเมียทันที และมันเผยจรวดสีชมพูของมันออกมา โดยไม่แคร์สายตาทุกคนที่กำลังยืนจ้องอยู่ มันพยายามจะล็อกเป้าหมาย เพื่อจะยิงให้ตรงเป้า จรวดนำวิถีสายไปสายมา กว่าจะพุ่งเข้าจุดหมาย ท่ามกลางเสียงหอบของเจ้าหมาเอง และเสียงหัวใจเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะของเก๋ที่ยืนเงียบเกร็งทั้งตัว ใบหน้าร้อนเผาเธอกำลังคิดอะไรในใจ โอ้โล่งอกเสร็จสักที เสียงโจถอนหายใจ พี่ก็เสียวมากเลย กลัวมันไม่ติดเนี่ย เสียงพี่สาวโจบ่นทำให้เก๋ยิ้มแห้งๆ หัวเราะออกมา จนโจสังเกตอาการที่เธอเงียบไป เก๋ ดีไหมชอบไหม ก็ดีนะ ก็เพิ่งเคยเห็นแปลกดี เอางี้วันหลังอะถ้าเอาไอ้ขาวไปก็จะเอาตัวเมียไปผสมกับมันที่บ้านเก๋นะ เก๋หันมามองหน้าแต่ไม่ตอบ เย็นวันนั้น ไอ้ขาวก็ได้กลับบ้านกับเจ้านายคนใหม่ ที่สวยกว่าและสาวกว่าเจ้านายคนเก่า เช้าวันต่อมา ไอ้ขาววิ่งไล่กวดหมาตัวเมียที่ตัวเล็กๆ ไปรอบๆบ้าน มันคงคึกคะนอง เธอจึงต้องจับเจ้าหมาน้อยเข้าไปขังไว้ในบ้าน และเธอออกมาวิ่งเล่นกับเจ้าหมาขาวแทน ขอบคุณที่รับฟังกดติดตามด้วยนะคะ